ตามไปเบิ่ง พอเราเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านของที่สาละวัน สปป.ลาว แล้วก็จะเจอรถไถนาอย่างนี้ รถแต๊กๆ รถลี่นะ เขาขนมันสำปะหลังแห้งไปขายกันนะครับผม นี่บรรยากาศในหมู่บ้านของเขาประมาณนี้ ก็จะตากไว้แบบนี้ เป็นกระสอบกระสอบ นี่กระสอบมันนะเนี่ย มันแห้ง มันสำปะหลัง ประมาณนี้ โอ้ แห้งแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ โดนเขียนน่ะเด้ บัก
ฮะ
มันบอก โทษ มันบอกว่า
แห้งแล้ว
เออ มันเข้ามา
โอ้โห นี่
โทษ มันเบิ่งแล้วมันได้งัวแล้วมันก็เลยบ่เอา มันออกไปเอาโลด
มันสำปะหลัง
มันได้เข้ามาหาข้อย
ตากแห้งได้เป็นแบบนี้ ยัดกระสอบขาย นู่นต้นลำมัน ถึงเก็บข้าว โอ้ มันหลายเนาะใหญ่เนาะ มันเยอะเลย โอ้ หลายๆ คัก เอาไปขายเองนี่เขามาซื้อ
เอาไปขายเอง
ขายเอง
เจ้าก็บ่จักบ่พ่อใหญ่ว่าเทิกใดมันสิขาย
เขาไปขาย เอาไปขายไหนมัน
เอาไปขายบ่ได้ล่ะ นั่น นำผู้บ่าว
ขนไปเองเลยบ่หมอ
เขาอะ น้ำหา ขน บ่เห็นหามก็เทิก
ได้หลายบ่ปีนี้
ตัวน้ำหาบ่เห็น
เขาบ่ได้
ปีนี้หลายบ่ มัน
ฮะ บ่หลายปานใด
บ่หลายปานใด โอ้ โน่นโน่นโน่น วัวเริ่มเข้ามาแล้ว วัวเริ่มเข้ามาแล้ว
เจ้าเอาแล้วบ่จักเลย
ให้เอา
มีหมาไหมเนี่ย มีหมากัดบ่
บ่
เออ เบิ่งวัวก่อน ปาด เด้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  วัวพันธุ์พื้นเมืองของ
ไปก่อน
ที่นี่ สปป.ลาวนะครับผมนะ เขาก็จะเลี้ยงวัวพันธุ์พื้นเมืองแบบเนี้ย เรามีโอกาสได้มาเที่ยวมาชม ก็ทำวิดีโอให้เพื่อนๆ พี่น้องเกษตรกรเราเพื่อชมนะครับผมนะ โอ้ย นี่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  วัวพันธุ์พื้นเมืองเขาเยอะจริงๆ นะครับ เยอะจริงๆ เขาก็จะปล่อยอิสระแบบนี้ ไม่มีคอก ไม่ล้อมเลยนะ เช้าไปกินเย็นกลับนะครับ อุ้ย ตรงนู้นมีหมูป่าด้วย มีหมูป่าด้วย ว้าย มีลูกด้วย มีลูกหมูป่าด้วยตรงนั้นนะ ลูกเยอะเลย โอ้ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ละ วัวมันดุ หมูป่านะครับ โอ้ เขาก็จะเลี้ยงไปแบบนี้ ถ้าพี่น้องเพื่อนๆ FC ทางฝั่ง สปป.ลาว หรือที่รับชมทั่วโลก หรือที่เมืองไทยนะ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวทางสาละวันนะครับ เมืองนครเพ็งนะครับผม ก็จะเจอวัวพันธุ์พื้นเมืองเขาอย่างเงี้ยเยอะเลยตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ย โอ้ นี่แหละหมู่บ้านชนบทในพื้นที่ของทาง สปป.ลาวนะครับผมเนาะ ก็เป็นเกษตรเลี้ยงวัวโดยส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็มีเลี้ยงหมูนะครับผม เลี้ยงหมู หมูดำ หมูดำ หมูป่า โอ้ อิ่มกันหรือยังอะเนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยนะครับผม มีตัวผู้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาติดตามและชมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับผม
ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง